ตำยายเพลิงของแท้ ราดไปค่ะ ตำยายเพลิงจ้าพี่น้องจ้า สั่งมานะคะ ตำยายเพลิงของแถม แกะถุงหนึ่งก่อน ถุงซิปล็อก สามชั้น เทเลยค่ะ ตำยายเพลิงของแท้ ข้าวปุ้นลงไป ข้าวปุ้นถ้วยมื้อนี้พี่น้องข้านต้ม เม็ดกระถิน กุ้งสุกจ้า ใส่ไปเลย มาพี่น้องค่ะแซ่บๆน้ำกันจ้า มาค่ะพี่น้องซิมตำยายเพลิงเนาะจ้า อืม จัดจ้านเหมือนเดิม อันนี้ ฝากเพื่อนหิวมาเด้อพี่น้องบ่ได้ไปซื้อเอง สองตัว ราดไปค่ะ อืม แซ่บ อันนี้เพชรสั่งมาสองถุง รวมหิวกะ สองร้อยเศร้า แต่ว่าถ้าไปซื้ออยู่หน้าร้านเอง โคกละห้าสิบบาท ก็จะมีค่า เอ่อ มันแพงเพราะว่ามันมีค่าหิวค่าส่งเนาะพี่น้อง ถ้าได้ไปอุบลไปหาพี่ตั้ม แพทจังสิได้ไปซื้อเองพี่น้อง จะจังบ่ได้ฝากเขาหิว อันนี้เราอยากกินเราก็เลยฝากหิว ใครชอบรสชาติแบบสะใจ จัดเลยค่ะ เผ็ด หวาน รสชาติเด่นๆเพิ่นเนาะจ้ะ เส้นมะละกอกรอบ อันนี้บ่แม่นหมกม่วงเด้อพี่น้อง เส้นบักหุ่ง ซิกเนเจอร์ก็คือ อัน ตอนนี้ใหญ่แบบนี้ เพราะว่าถ้าฝานปกติ มันจะบ่กรอบพี่น้อง อันนี้มันอ่ะ แผ่นมันหนาเนาะ ถึงข้างนอกอาจจะไม่ถึงส่งมาหาเราข้างนอกอาจจะไม่กรอบแล้ว แต่ว่าข้างในมันยังกรอบอยู่นะจ๊ะ ยังได้อรรถรสอยู่ สั่งมาไว้เป็นอาทิตย์แล้ว หัวแต่แกกิน ก็ยังกรอบ ไม่คายเครื่องนะคะ เพราะว่าเคยไปลอง เคยไปลองหน้าร้านแล้ว รสชาติก็แบบนี้ มีสองหม่อง มีสองสาขา สาขาในเมือง กับสาขาข้างนอก แต่สาขาในเมืองถ้าใครจะไปซื้อเนี่ยต้องพกเงินสดนะคะ เพราะว่าเขาไม่รับโอนเนาะพี่น้อง ถ้าไม่มีเงินสดก็กินไม่ได้ ร้านนี้ ไปรอบแรก บ่รู้นึกว่าเพิ่นเอาเงินโอนนำเนาะพี่น้อง ไปฮอด เพิ่นบ่รับเงินจนได้ขี่ออกไป อันนั้น ไปอั่นกดเงิน เพิ่นบ่รับเงินอั่นโอน และเราต้องซื้อกลับบ้านเท่านั้นค่ะ เพราะว่าไม่มีโต๊ะนั่งกินแล้วจ้ะ ไม่มีโต๊ะให้นั่งกินในร้านเด้อจ้ะทุกคน ไปฮอดหน้าร้านเพิ่นก็เฮ็ดใส่ถุงไว้เรียบร้อยแล้วจ้ะ เฮาก็แค่บอกว่า จะเอากี่ถุง ไปไกลบ่ กลับบ้านเฮาน่ะกลับไกลบ่ถ้ากลับไกลจั่งซี้เพิ่นสิใส่แบบ หลายๆถุงให้เฮาอะนะเป็นซิปล็อกหลายๆถุงหลายๆชั้นให้เรา แต่แพรก็บ่เข้าใจว่าเป็นหยังคือใส่หลายถุง ถ้าอยู่ไกลหรือว่า มันช่วยเฮ็ดแบบ ให้กรอบบ่ หรือจั่งใด ผู้รู้บอกหน่อยนะคะ ทำไมเราต้องใส่หลายๆถุงหลายๆชั้น อืม เลิศ ข้าวปุ้นเบิด ช่วงนี้ก็ยังยากพี่น้อง จัดของเข้าร้านใหม่ ขนของ ขนแล้วก็จัด คือจั่งว่าสมัยนี้ทำงานเดียวบ่บ่รวยพี่น้อง ต้องเฮ็ดหลายหลายงาน ถึงจะเหนื่อยแต่ก็ต้องอดทนนะจ๊ะ อดทนเพื่อลูก เพราะว่าเราเป็นผู้หญิงที่มีค่า ค่าเยอะซะเหลือเกิน ตกเดือนหนึ่งมา บ่หาหลายๆทางก็ไปบ่ได้พี่น้อง ขนาดหาหลายๆทางก็ยังแบบ ค่าใช้จ่ายหลายอยู่จ้ะ เลิศอืมใครไม่ชอบกินเผ็ดไม่แนะนำนะคะ เอาละค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ก็อิ่มแล้วนะจ้าถ้ากินมูม่ามกินบ่สุภาพต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้าพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ